ร้อยเรื่องเมืองไทย
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามแห่งบรมราชจักรีวงศ์ ทรงสนพระราชฤทัยด้านเศรษฐกิจการค้ามาตั้งแต่ยังดำรงพระอิสริยยศ พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ เมื่อเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งสำเภาและกำปั่น ออกไปค้าขายกับอินเดียและจีน มรดกความรุ่งเรืองของการค้าอย่างหนึ่ง คืออับเฉาศิลาจำนวนนับพันนับหมื่นชิ้น ถ่วงใต้ท้องเรือสำเภาจากเมืองจีน ประดับวัดวาอารามที่ทรงสร้างไว้ทั่วพระนคร พ่อค้าวานิชต่างชาติก็มาติดต่อค้าขาย ตั้งห้างร้านกระจายตลอดสองฟากฝั่งลำน้ำเจ้าพระยา ทั้งขยับขยายไปยังพื้นที่ตอนใน เกิดถนนและตึกแถวสองฟากครั้งแรก ได้แก่ย่านถนนเจริญกรุงและบำรุงเมือง มิชชันนารีเข้ามาเผยแผ่ศาสนาได้อย่างเสรี สร้างโบสถ์โรงเรียน โรงพิมพ์และสถานพยาบาล เกิดการรักษาพยาบาลแผนใหม่ และการเปลี่ยนแปลงอื่นๆในพระมหานคร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกลองวินิจฉัยเภรีไว้ ณ ทิมดาบกรมวังในพระบรมมหาราชวัง ราษฎรผู้มีความเดือดร้อนเข้าไปตีกลองร้องทุกข์ เมื่อเจ้าพนักงานได้ยินจะออกมานำความขึ้นกราบบังคมทูล เพื่อทรงไต่สวนชำระความ หรือกำกับให้ตุลาการพิพากษาไปด้วยความยุติธรรมตามกฎหมายบ้านเมือง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะสร้างเสริม และสถาปนาพระอารามหลายแห่ง วัดที่ทรงสร้างใหม่คือวัดบวรนิเวศวิหาร วัดเทพธิดาราม และวัดราชนัดดาราม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามเก่าถึงสามสิบห้าวัด อาทิวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดอรุณราชวราราม และวัดราชโอรสาราม ราชธานีของสยามในแผ่นดินที่สามงดงามโออาสมฐานะมณีเม็ดงามแห่งดินแดนตะวันออก
ร้อยเรื่องเมืองไทย